เป็นคู่จริงอะไรใช่ไหมคะคนเขาเอาใจช่วยมาเนี่ยหลายปีแล้วเนี่ย
ก็ทุกคน happy กันในรูปแบบไหนเราก็ happy เหมือนกันครับเพราะเหมือนเราก็เราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะครับบางบางวันก็หยุมหัวกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
คู่จิ้นคู่หยุ่ม
คู่คู่หยุมคู่จิ้นคู่หยุม
เดือนแห่งความรักไม่เปลี่ยนสถานะไปเลย
อะไรนะครับ
เดือนแห่งความรักด้วยเปลี่ยนสถานะเลยเริ่มดีไงเริ่มดีคู่จิ้นคู่จริง
พี่ พี่ พี่ขอให้อวยพรให้ทุกคนดีกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆแล้วก็ขอให้แบบว่ามีมีความรัก ที่สสมหวังกันทุกคนครับผม
สา
สาธ
ธุ
ุ
ยังไงคะให้ลุ้นต่อไปใช่ไหมคะ คู่เรา
ก็ ครับผมก็ทุกคนก็ happy กันอย่างนี้เนาะ
อืม
เราก็เราก็ happy ครับเพราะว่าได้ได้เห็นแบบทุกคนแบบมีความสุข เข้าไปเอาจริงๆเราก็ไปส่องไปส่องในโซเชียลกันเยอะอยู่พอสมควร
คอมเมนต์ใช่ไหมคะเวลามีคนมาแซว
ก็ใช่ครับเพราะบางทีขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็เห็นแล้วเขาก็เขา happy กันนะครับคือในในช่วงเนี้ยพี่รู้สึกว่าการที่คนเรามีความสุขอ่ะ
อืม
มันมันเป็นสิ่งที่ที่ดีที่สุดแล้วแหละก็